สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็น TOYOTA CORONA ปี 2007 เครื่อง 1600 ซีซี เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา 95,000 บาทนะครับ รถอยู่บางกรวยนนทบุรีนะครับ เป็นรถปี 2007 ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไม่เคยชนหนัก ดูสภาพรถกันนะครับ สภาพสีนี่ก็ถือว่าให้ประมาณ 90% นะครับ กันชนมีรอยถลอกตรงฝั่งซ้ายนะครับ ฝากระโปรงมีรอยถลอกนะครับ ตรงฝั่งคนนั่งนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง 1,600 นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส วิ่งไป 300,000 โลพอดี ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ